ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ นางนารินทร์เงินนาม หรือป้าถอน อดีตสหายคนสนิทของลุงพลเปิดเผยว่า เรื่องของการออกหมายจับถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และเป็นเรื่องที่ชาวบ้านรอคอยมานาน ยอมรับว่าเป็นเรื่องที่พูดยาก และไม่เคยคิดเหมือนกัน ว่าลุงพลจะเป็นคนก่อเหตุทำร้ายน้องชมพู่ เพราะที่ผ่านมาทั้งการออกมาค้นหาเบาะแส การไปดูในสถานที่ต่างๆ ลุงพลก็มีส่วนร่วมทุกครั้ง ตนจึงคาดไม่ถึงว่าหมายจับจะออกที่ลุงพล แต่ทั้งนี้ก็ต้องเคารพในพยานหลักฐานที่มีของตำรวจ หากย้อนกลับไปในการค้นหาเบาะแส น้องชมพู่แต่ละครั้ง รวมถึงในวันที่เกิดเหตุ ตนมีโอกาสเจอกับลุงพล และยังมีโอกาส ไปส่งพระในตัวเมืองจังหวัดมุกดาหารด้วยกัน ลุงพลก็ไม่มีอะไรที่ผิดแปลก ทำตัวปกติ ตนก็ยังให้กำลังใจและบอกไปว่าเด็กคงไม่ไปไหนไกล เดี๋ยวกลับหมู่บ้านไปก็ไปช่วยกันค้นหา ซึ่งก็ไม่คิดว่าผลสุดท้ายจะเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ อย่างไรก็ตาม ตนก็ไม่มีอะไรจะแสดงความคิดเห็นมากไปกว่า สิ่งที่ปรากฏอยู่ในหมายจับ เพราะ ยอมรับว่าค่อนข้างเสียใจ ที่คนใกล้ตัวมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ ตนเสียใจที่ไปการันตีปกป้องคนผิด และสุดท้ายแล้วก็มาเป็นแบบนี้ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ชาวบ้านบูมน้อย ยูทูบเบอร์แฉตัวตนลุงพล ไม่ได้ดีอย่างที่คิด กรณีนายชัยพลวิภาหรือลุงพลอายุ สี่สิบสี่ ปี ถูกออกหมายจับ สาม ข้อหา ซึ่งเกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่เด็กหญิงวัย สาม ขวบ เมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม บนเขาภูเหล็กไฟ หลังจากนั้นทนายตั้มได้พาลุงพลเข้ามามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และถูกควบคุมตัวไปลงบันทึกประจำวันที่สน.ปทุมวัน ก่อนจะส่งตัวให้พนักงานสอบสวน สภ.กกตูม ซึ่งศาลอนุญาตให้ประกันตัวด้วยหลักทรัพย์ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น นางสาวเม นามสมมุติชาวบ้านกกอกเปิดเผยว่า ย้อนกลับไปในอดีต ช่วงก่อนที่น้องชมพู่จะหายตัวไปประมาณ เจ็ด เดือน มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านตาชาญ ในวงพูดคุย มีผู้ใหญ่นิ่ม เป็นสักขีพยาน และนั่งพูดคุยด้วย เพราะทุกคนพูดถึง แก้ไขปัญหาการทำธุรกิจด้วง แต่เมื่อมีการพูดคุยไประยะหนึ่ง พบว่าลุงพลเกิด อารมณ์ฉุนเฉียว ยกโต๊ะกลมกลางวงพลิกคว่ำไปโดนนิ้วเท้าของน้าแตจนได้รับบาดเจ็บ และในการพูดคุยในคืนนั้น ที่ส่งเสียงดังมากที่สุดก็คือลุงพล ส่วนคนอื่นเงียบไม่ได้โต้เถียงอะไร ส่วนพฤติกรรมของลุงพล ที่ชาวบ้านมักจะพบเห็นก็คือ ลุงพลเป็นคนที่ไม่รักเด็กมากขนาดนั้น เพราะเด็กในหมู่บ้านจะเข้าใกล้หรือไปยุ่ง เจ้าตัวก็ไม่สนใจหรือทักทายหยอกล้อกับเด็ก ยกเว้นน้องชมพู่เพียงคนเดียวที่ลุงพลจะอุ้ม ตนจึงมองว่าเป็นเด็กเพียงคนเดียวในหมู่บ้านที่ลุงพลจะเล่นด้วย อีกทั้งลุงพลเป็นคนที่ไม่ชอบใครที่ส่งเสียงดัง โดยเฉพาะในหมู่บ้านหลายครั้งที่มีการจัดงานวันเกิด ลุงพลก็ออกมาโวยวายด้วยความไม่พอใจ เพราะเปิดเสียง ของเครื่องเสียง จนทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับ บูมน้อย ยูทูบเบอร์ หรือบูมน้อยร้อยเอ็ด เปิดเผยว่าหลังจากที่ตน ได้ทราบข่าวว่าลุงพลได้รับการประกันตัว ตนก็รู้สึกเป็นกังวลมากๆ รู้สึกเป็นห่วงพ่อแม่น้องชมพู่ ป้าถอนพระอาจารย์บุญมา พ่อแบมและพยานคนอื่นๆ เกรงว่าจะได้รับอันตราย เพราะลุงพลเป็นคนที่อารมณ์รุนแรง เมื่อโกรธแล้วจะเงียบตาแดงและกัดฟัน จะไม่มีใครกล้ายุ่งเกี่ยวกับเขา ที่ผ่านมาตนเคยไปถ่ายทำ YouTube ที่บ้านลุงพลก็เคยเห็นลุงพลโมโห ด่าอุบวิริยะ แม้ตนจะอยู่ในกระท่อมห่างจากบ้านลุงพลกว่า หนึ่งร้อย เมตร ตนก็ยังได้ยินเสียงของเขา อย่างไรก็ตาม ตนสังเกตว่าพฤติกรรมของลุงพล ทำร้ายนักข่าวและไลฟ์สดท้าต่อยตนมานั้น ทำให้เชื่อว่าลุงพลเป็นคนอารมณ์รุนแรงมากๆ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทางรายการโหนกระแสได้สัมภาษณ์อาจารย์ประเมศวร์อินทรชุมนุม อธิบดีอัยการ สำนักงานคดีอาญาธนบุรี ในมุมของข้อกฎหมาย ซึ่งเราจะยกคำถามที่น่าสนใจที่คุณหนุ่มกรรชัยได้สอบถามอาจารย์ปรเมศวร์มาให้ฟังกันนะครับ ซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยนั้นได้ถามอาจารย์ปรเมศวร์ว่า อาจารย์กำลังจะพูดให้ฟังว่าตำรวจน่าจะมีประจักษ์พยานด้วยสายตา เพียงแต่ไม่ได้เปิดตัวละครตัวนั้นออกมาและสับขาหลอกว่าไม่มีอะไรเลย จะไม่ไปเสียรูปคดีเขาหรอ อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่าไม่ไม่ การสอบสวนเป็นความลับ แต่การสืบพยานในศาลกระทำโดยเปิดเผย สองอย่างนะ ต้องต่อหน้าจำเลยด้วย ผมเชื่อว่า ถ้าไม่มีเขาคงไม่กล้าตั้งข้อหานี้ ไปตั้งข้อหา โดยไม่มีพยานเลยน่ะ ตำรวจจะโดนเอา ตอนที่สอง มีข้อเท็จจริงที่ว่า ในวันที่น้องหายไปลุงพลกลับมาบ้านตอนไหน ต้องมีคนเห็นตอนไปและเห็นตอนกลับ และตอน ไปพบศพวันที่สิบสี่หมอบอกว่าขาดน้ำขาดอาหาร เด็กขึ้นไปเองไม่ได้ข้างบนถูกไหมต้องมีคนพาขึ้นไป ฉะนั้น เมื่อคำนวณระยะเวลาการเสียชีวิต โดยหลักการเสียชีวิตของคนอุณหภูมิในร่างกายจะลดลงหนึ่งชั่วโมงในหนึ่งองศา พบน้องชมพู่กี่โมงสภาพศพกี่โมง อุณหภูมิเท่าไหร่ก็สามารถคำนวณเวลาที่ตายได้ นั่นหมายความว่าเมื่อมีคนพาไปและคนพาไปกลับมาอีกกี่ชั่วโมงน้องเสียชีวิตพาไปแล้วไม่พาลงมา และอดอาหารอดน้ำทอดทิ้งไง แสดงว่าต้องมีพยานเห็นพาไปและกลับมานี่คือข้อหาทอดทิ้งให้ถึงแก่ความตาย คำถามถัดมาแต่ละครั้งที่ลุงพลไปพูดต่างๆนานาแม้แต่ในรายการนี้เองสามารถเอาไปเป็นหลักฐานในชั้นศาลได้หรือไม่ ซึ่งอาจารย์ปรเมศก็ตอบว่า อาจจะใช้ได้ในการนำไปซักค้านเพราะแม่น้องชมพู่ต้องตั้งทนายไปเป็นโจทย์ร่วมอยู่แล้ววันนี้สื่อมวลชนเป็นห่วงที่หกของกระบวนการยุติธรรมหลายคดีคุณหนุ่มเคยสัมภาษณ์ใครทนายขอเทปไปอัดคลิปไว้เลยตำรวจไม่ค่อยมาตอบแล้วเพราะไปตอบในศาลจะเอาที่เคยให้สัมภาษณ์ไปยัน คุณเคยพูดแบบนี้ แล้วมาพูดวันนี้อย่างนี้ จะเชื่อยังไง คำพยานก็เสียไป อย่าไปอ้างเป็นพยานหลักฐานโดยตรงไม่ได้แต่ทำให้คนที่ไปตอบคำถามในศาลและไม่ตรงกันบ่อยๆความน่าเชื่อถือหาย ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสุวัฒน์แจ้งยอดสุขได้ทำตามพยานหลักฐานรวบรวมแล้วไปขอหมายศาลก็ต้องดำเนินการตามนั้นว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมจริงๆหลักฐานมีการพูดกันเยอะแล้วถ้าไม่มีพยานหลักฐานตำรวจขอหมายไม่ได้และตำรวจขอหมายตามพยานหลักฐานเท่านั้น ข้อหาก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่มี ส่วนข้อหาหลักๆพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขบอกว่ามีอยู่สามข้อหาคือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันสมควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่ น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปโดยศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับ ผู้สื่อข่าวถามว่ามีการมอบตัวหรือจับกุม พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขระบุว่า เราเจอผู้ต้องหาเราก็จับ ซึ่งเราทราบจากพนักงานสอบสวนว่าเป็นการจับกุมตัว ณ วันนี้มีการออกหมายจับหนึ่งคน บอกได้แค่นี้ แต่ถ้ามีมากกว่านี้ก็จะได้ออกหมายจับต่อไป ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานกันตลอดไม่ได้ทิ้งไปไหน พลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าว พลตำรวจเอกสุวัฒน์ยังฝากถึงครอบครัวน้องชมพู่ แม่น้องชมพู่ว่า ทีมตำรวจเรารับปากไว้ว่าจะทำให้ดีที่สุด ซึ่งเราก็ทำตามสัญญา แต่มันยังไม่จบ เราก็จะทำต่อไป ฝากสังคมเป็นบทเรียน เป็นอุทาหรณ์ คดีนี้ก็คือคดีฆาตกรรม ความซับซ้อนหรือไม่นั้น ก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องที่แตกต่างจากเรื่องอื่นคือ การไต่สวนบนโลกโซเชียล ซึ่งเคยเจอปรากฏการณ์แบบนี้ครั้งหนึ่ง ตอนคดีที่เกาะเต่า ครั้งนี้หนักกว่าครั้งที่แล้ว ผมไม่อยากจะเชื่อว่ามีพี่น้องประชาชนหลายท่าน ติดตามจนเสพติด กินไม่ได้นอนไม่หลับ อาจจะเพราะว่าภูมิคุ้มกันในเรื่องโซเชียลไม่พอ และสังคมเรานั้นเกิดปรากฏการณ์ประหลาดๆ ซึ่งต่างประเทศก็มีเรื่องแบบนี้ไม่ใช่ไม่มี และเป็นบทเรียนของตัวผมเองด้วยว่า มันไปไกลได้ขนาดนี้ก็ฝากว่าเสพเรื่องนี้ ให้มีวิจารณญาณหน่อย และแนะนำหยุดตามข่าวนี้สักสองอาทิตย์ แล้วสุขภาพจิตของท่านจะดีขึ้น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าว